เริ่มต้นจากประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลลานบ่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่มากกว่า 90% พื้นเพชีวิตส่วนใหญ่เวลาแทบทั้งหมดหมดไปกับการเกษตรกรรมเกิดปัญหาสุขภาพมากมายทั้งโรคที่เกิดจากการปฏิบัติอาชีพนะครับและโรคจากพฤติกรรมสุขภาพนำไปสู่การถอดบทเรียนแล้วเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ประชาชนของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น กิจกรรม 3 อ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายอาหารและอารมณ์เริ่มได้มาปรับใช้กับพื้นที่ตำบลลานบ่าทั้งเรื่องโรคเบาหวานโรคความดันที่เป็นกันอยู่มากมายทีมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านงิ้วงามตระหนักถึงสิ่งนี้นะครับก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ใกล้ตัวเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆเช่นกลุ่มอสม. เราได้สังเกตเห็นว่า 90% ของอสม.มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วในสมาร์ทโฟนก็จะมีแอปพลิเคชันบางอย่างที่ส่งเสริมกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็น Samsung Health Andromedo หรือแอปพลิเคชันนับก้าวต่างๆเราเริ่มหัดมาใช้เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบสุขภาพ 3-4 ปีที่ผ่านมาเราได้นำมาใช้กิจกรรมกลุ่มนี้แล้วประจวบเหมาะพอดีกับที่กระทรวงสาธารณสุขมีกิจกรรมก้าวท้าใจเราก็ได้เริ่มให้อสม.เริ่มส่งผลงานการนับก้าวของแต่ละปีแต่ละปีจนได้ผลเป็นที่หนึ่งของอำเภอนี้ที่มีอสม.เข้าร่วมมากที่สุดเพื่อที่จะให้อสม.ได้เรียนรู้ถึงความยากในการออกกำลังกายในภาวะโภชนาการเพื่อที่จะได้นำไปสอนกับผู้ป่วยเบาหวานความดันได้ถูกต้อง
ขั้นตอนในการดำเนินงานของเราเนี่ยคือ 1 คนที่มี โทรศัพท์คือสมาร์ทโฟนและ 2 คือนาฬิกา ในการส่งผลเราจะส่งผลในรอบ 3 ทุ่มของทุกวัน โดยที่จะมีแอดมินในการตัดคะแนนของแต่ละวัน กิจกรรมหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นวิ่งเดิน แล้วก็ส่งผลในของช่วงเย็นของแต่ละวัน เราก็จะมาจัดอันดับในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละสัปดาห์ว่าใครที่จะเป็นอันดับหนึ่งของในแต่ละวัน เป็นการชักนำชักจูงโดยที่เราจะมีรางวัลเป็นแรงจูงใจ ซึ่งจะมีอสมทุกหมู่ทั้งหมด 9 หมู่เนี่ยเราจะส่งยอดทุกวัน โดยที่จะมีแอดมินซึ่งเป็นพยาบาลในการตัดยอด
ตอนกลางวันพี่เป็นชาวสวน ตอนเย็นพี่ก็ไปเป็นนักวิ่งออกกำลังกายชวนเพื่อนบ้านไปวิ่งด้วย ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงทำให้มีกำลังทำงานทำสวนผักต่อไปได้ดีค่ะ
การที่เราได้ร่วมเข้าโครงการนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ตอนกลางวันนะคะ เราจะเป็นชาวสวน ตอนเย็นมาเราจะเป็นนักวิ่ง ออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง เราจะไม่เจ็บไม่ปวด
การที่เราสามารถทำงานได้และออกกำลังกายไปพร้อมๆกันทำให้ปัญหาสุขภาพได้รับการแก้ไขในที่สุด